แล้วเราคดีมูลฐานนะคดีพนันเราโดนไหม
ไม่โดนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับใครอยู่ไหม น้อง น้องดีครับเชิญหน้าบ้านด้วย น้อง เชิญครับ ก็ตำรวจ เมือง
สืบจังหวัด
สืบจังหวัดสืบจังหวัดจันทบุรีนะครับได้ได้ ร่วมกันขอหมายค้นต่อศาลจังหวัดจันทบุรี ศาลอนุมัติหมายค้นให้ค้นบ้านเลขที่ หนึ่งสองสองทับสิบสองหมู่สามตำบล
สองพี่น้อง
ทุ่งเบญจา อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีคือบ้านหลังนี้ถูกต้องไหมครับซึ่งมีพี่เป็นเจ้าบ้านนะครับ โดยศาลอนุญาตให้ตามหมายค้นที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ทับหกเจ็ดลงวันที่คือวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมวันนี้นะครับอนุญาตให้ทำ ทำการตรวจค้นบ้านเลขที่นี้ได้ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกานะครับ จุดประสงค์ในการตรวจค้นก็คือมุ่งหมายไปที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์มือถือบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน นะครับทีนี้ก็ขอความร่วมมือให้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ค่ะ
นะครับ หากพบสิ่งของที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องหรือใช้ในการกระทำผิด
เว็บพนัน
ก็จะต้องมีการตรวจยึดนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เข้าใจแล้วนะครับ
แต่ถ้าแล้วเราไม่ได้ทำเว็บพนันแล้วเราต้องไปทำ
ไม่เป็นไรครับ
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรให้เขาดู
ให้ความเป็นธรรม
ให้เขาดู
ขอบคุณค่ะ
ครับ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 ก็คือนี่จบยังไม่จบ
เขานัดคืนเดือนกุมภาครับ
กุมภาปีหน้า
ศาลแพ่งครับ
อ่าเนี่ย เนี่ยเพิ่งมากุมภาปีนี้เอง แล้วเราคดีมูลฐานคดีพนันเราโดนไหม
ไม่โดนครับ
ขับไปเมื่อวันซื้อที่ไป
ไปให้การไปกับแม่แล้วใครขับไปรถใครอ่ะ
ลองถามแม่ดิว่ากุญแจนี้อยู่ที่ไหน
แม่ แม่ เขาถามว่ากุญแจอันล่างอะไรอยู่ไหน
นี่สอง
กุญแจเซฟอันล่าง เขาไม่จะขอเปิดดูอันอันเล็กอะ
ก็มันก็อยู่ด้วยแม่จะไม่รู้ว่าก็มันอยู่ในกล่องเดียวกัน
ไม่มีเขาให้มาแค่นั้น
ก็ไม่เคยใช้มันก็ให้มาแค่นี้นะ
แล้วตัวตัวกุญแจ
ก็ไม่เคยใช้ไงก็เลยไม่รู้
กุญแจอยู่
ไม่เคยเปิดเลยตั้งแต่ซื้อมา
นับ
ยืนยืนดูนะ
นับไปทำอะไร
คือเราจะยืนยันว่าเราไม่ได้ทำทรัพย์สินเสียหายนะ
ไม่ได้ไม่ได้
นะลองยืนดูด้วยครับ
อันนี้ไม่มีเหรอ แล้วทำเลย เอาก็ให้มาแค่นั้นเองเลย แกะดูออกได้เนี่ย
สี่หกห้า อันนี้สองหมื่นอันนี้สี่หมื่นหกพันห้าร้อย
แปดเก้าสิบ เป็นห้า ห้า ห้าหกหกใช่ไหม
อันนี้สี่หมื่นหกพันห้าร้อยอันนี้สองหมื่น
นั่นแหละ อันนี้สองหมื่นหกหกหมื่นหกแต่ตัวนั้นห้า
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ